นิทานเรื่อง ตัวฉันคือใคร เช้าวันหนึ่ง แสงอาทิตย์อ่อนๆ ส่องประกายระยิบระยับบนผิวน้ำของลำธารกว้างใหญ่ มีเสียงนกร้องขับขานคลอเคล้าไปทั่ว เมื่อเจ้าปิงปอง ตุ่นตัวจิ๋วที่มีขนฟูหนานุ่มตื่นขึ้นมา เขารู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนใครเลยสักนิด ฉันคือใครกันน้า เจ้าปิงปองกระพริบตา มองมือเล็กๆ ที่มีพังผืดระหว่างนิ้วเท้า และก็มองหางแบนๆ คล้ายพายอยู่ด้านหลัง ทว่าเขาไม่ใช่นก ไม่ใช่ปลา แล้วก็ไม่ใช่เต่า ด้วยความสงสัย เจ้าปิงปองจึงตัดสินใจออกเดินทางไปตามหาตัวตนที่แท้จริง ผ่านริมตลิ่งแม่น้ำ ใบไม้เอ็นลู่ลมพัดกลิ่นชื้นของดินและหญ้า ก้าวแรกของปิงปองนำเขาไปเจอช้างตัวใหญ่กำลังอาบน้ำในโคลน ปิงปองยืนมองตาโต สวัสดีค่ะคุณช้าง หนูปิงปองค่ะ ช้างยิ้มกว้าง พลางยกงวงขึ้นโบกไล่ยุง สวัสดีจ้า เจ้าตุ่นน้อย ช้างชื่อมณีจ้ะ น้องปิงเอื้อมมือลูบงวงคุณมณี แล้วพูดด้วยความตื่นเต้น หนูมีขนฟู มีหางแบน แต่หนูไม่มีงวงยาว ไม่มีท่อนงวงเหมือนช้างเลย หนูคงไม่ใช่ช้างใช่ไหมคะ คุณมณียิ้มอ่อนโยน พลางบอกว่า ใช่แล้วจ้า เจ้าตุ่นน้อย แม้เราจะเดินด้วยสี่ขาเหมือนกัน แต่ช้างกับตุ่นก็แตกต่างกันมากจ้า เจ้าต้องลองไปถามเพื่อนๆ อีกหลายตัวดูนะ ปิงปองเดินเลาะไปตามลำธารจนเจอฝูงเป็ดกำลังโฉบลงน้ำ ทับทับทับ เสียงน้ำกระเซ็นรอบตัว เขาเห็นปากแบนๆ เหมือนตัวเอง แต่เป็นสีเหลืองสดใส มีเท้าพังผืดพอๆ กับเท้าเขา สวัสดีค่ะคุณเป็ด หนูชื่อปิงปอง กาบกาบ สวัสดี เป็ดชื่อกุ๋งกิ่งจ้า ปิงปองเอามือแตะพังผืดที่เท้า หนูว่าหนูเหมือนเป็ดตรงนี้ แต่หนูไม่มีเสียงกาบกาบแบบเป็ด หนูคงไม่ใช่เป็ดใช่ไหมคะ คุณกุ๋งกิ่งพยักหน้า ใช่จ้า รูปร่างอาจคล้ายกันบ้าง แต่เป็ดกับตุ่นก็ไม่เหมือนกันจ้า เจ้าลองไปถามบีเวอร์ดูสิ เดี๋ยวจะมีคำตอบเพิ่มขึ้น เจ้าปิงปองเดินลึกเข้าไปในป่าริมน้ำ พบกับบีเวอร์ที่กำลังใช้ฟันแหลมกัดต้นไม้ แล้วใช้ก้อนดินสร้างเขื่อนกั้นน้ำ สวัสดีค่ะ คุณบีเวอร์ หนูชื่อปิงปอง บีเวอร์เงยหน้ามอง มียิ้มเป็นรอยกัดไม้ เธอน่ารักจัง ฉันชื่อบีบีจ้า เจ้าปิงปองเหลือบไปดูหางแบนๆของตัวเอง แล้วเปรียบเทียบกับหางแบนๆของบีบี หนูว่าหนูมีหางแบนเหมือนบีบี แต่หนูไม่เก่งสร้างเขื่อนแบบบีบี หนูคงไม่ใช่บีเวอร์ใช่ไหมคะ บีบีพยักหน้าอย่างเข้าใจ ใช่จ้า หางเราอาจคล้ายกันบ้าง แต่บีเวอร์มีนิสัยสร้างเขื่อน เจ้าลองไปถามนากดูนะ เธอน่าจะช่วยเพิ่มเติมได้ ริมฝั่งถัดไป เจ้าปิงปองพบกับฝูงนากกำลังเล่นน้ำกระโดดโลดเต้นครื้นเครง สวัสดีค่ะ คุณนาก หนูชื่อปิงปอง นากตัวหนึ่งชื่อน้อยหน่า พาเพื่อนเข้ามาทักทาย ปิงปองสัมผัสขนหนานุ่มของตัวเอง แล้วก็ขนของนาก ขนหนาของหนูคล้ายนาก แต่หนูออกลูกเป็นไข่ หนูคงไม่ใช่นากแน่ ๆ เลยจ้า น้อยหน่าหัวเราะเบาๆ แล้วบอกว่า ใช่จ้า ถึงเราจะขนคล้ายกัน แต่นากออกลูกเป็นตัว เจ้าต้องลองไปเจอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ทางโน้น พวกเขาอาจจะรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเจ้า ตุ่นน้อยเดินต่อไปจนมาถึงโขดหินใหญ่ใต้ต้นไม้ลำธาร ช่วงนั้นมีแสงแดดลอดผ่านเป็นประกายระยิบระยับ ที่ผิวน้ำ แล้วเขาก็ได้ยินเสียง เปอะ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 เจ้าปิงปองเกิดความสงสัย จึงกระโดดลงไปในน้ำ และพบกลุ่มตุ่นปากเป็ดหลายตัวกำลังล้อมวงพูดคุยกันเสียงอ้อแอ้คล้ายเสียงเป็ด แต่ขนหนาแน่น มีหางแบน และเท้าพังผืดเหมือนกับของเขาเป๊ะเลย อ้าว นี่มันเราเองนี่นา ตุ่นน้อยปิงปองร้องเสียงดังด้วยความตื่นเต้น ตุ่นปากเป็ดตัวหนึ่งเดินเข้ามาทักทาย สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับสู่ครอบครัวตุ่นปากเป็ดนะจ๊ะ ปิงปองมองรอบตัว เห็นทุกคนมีปากแบน หางแบน และเท้าพังผืดแบบเดียวกับเขา หนู หนูเป็นตุ่นปากเป็ดจริง ๆ ด้วย น้ำตาแห่งความดีใจคลอเบ้า ตุ่นน้อยหัวใจพองโต รู้สึกอบอุ่นเสมือนพบบ้านหลังใหม่ ในที่สุด ฉันก็รู้แล้วว่าฉันคือใคร ปิงปองพึมพำขึ้นเบาๆ ตุ่นปากเป็ดทุกตัวพาเขาไปร่วมวง เล่าเรื่องราวชีวิตใต้ผืนน้ำและบนผืนน้ำให้ฟัง เสียงน้ำไหลเอื้อนเอ่ยไปกับเสียงหัวเราะของเพื่อนใหม่ทำให้เจ้าปิงปองมั่นใจว่า ไม่ว่าจะต่างจากใคร แต่ทุกคนย่อมมีตัวตนที่งดงามในแบบของตัวเอง และตั้งแต่นั้นมา ตุ่นน้อยปิงปองก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ท่ามกลางเพื่อนตุ่นปากเป็ดครอบครัวใหญ่อย่างเต็มที่ เมื่อค้นพบตัวตนแล้ว จงภูมิใจในความเป็นเราเอง เพราะคุณค่าที่แท้มาจากภายใน